สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการ Tonehub นะครับ ผมวันนี้เรามีกีตาร์มารีวิวนะครับยารุ่นอะไรวะ
Leeky
รุ่น
X10 Tiger
Tiger ในปีกระต่ายเนี่ยนะ
ไปอีก11 ปีก็ลง
<laughs> อีก11 ปีลงคลิป นี่ เปิด ตัวนี้เป็น X10 เวลาเราดู model number ของ Leeky นะ X เนี่ยคือชื่อรุ่นก็คือรุ่นหัวตัดนะครับ เป็นทรง X เป็นรุ่นหัวตัดของเขา10เนี่ยก็คือจะเป็นซีรีส์ที่ราคาถูกที่สุดในรุ่นก็คือ Leeky เนี่ยเวลามันเรียงมันจะเรียงจาก 10 20 25 บางรุ่นจะมี 15 ด้วยอะไรประมาณนี้ขึ้นไปเรียงทีละ 5 ไอเวลาเรียงเนี่ยก็คือราคามันก็แพงขึ้นไปเรื่อยๆ มันแพงตาม option ที่เราสั่งแล้วก็เสริมเข้าไปในตัวนั้นนะฮะอย่างเช่น Leeky 10 เนี่ยก็จะเป็น basswood body นะครับผมแล้วก็เป็น plain top ก็คือไม่มี flame top อะไรทั้งสิ้นนะครับคอเป็น plain maple ธรรมดานะครับผมก็คือเป็น feature พื้นฐานมาเลยนะครับผมอย่างถ้าเป็น X 20เนี่ยก็จะเป็นคอเป็นroasted maple และสีอาจจะมีการ add on ต่างๆ ขึ้นมาได้ตามที่เราสั่งนะครับผม 25 ก็จะเป็นตัวที่เราเคยรีวิวเข้าไปก็คือมี flame maple on top นะฮะแล้วมันก็จะมี 26 ซึ่งเป็น body ที่ทำจาก exotic wood ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นเลยก็คือ X10 นะครับ แต่ว่าเป็น Tiger Edition Tiger Edition ก็คือปีเสือ ซึ่งไม่ใช่ปีนี้ เป็น 11 ปีข้างหน้า <laughs> รอเล่นนะ มันเป็นโมเดลของปีที่แล้ว ก็คือปีเสือนะครับผมปีนี้ปีกระต่าย ไอ้ Year of Tiger ที่จริงมันเป็น Limited Edition ใช่ใช่ใช่ผมลืมบอกอย่างหนึ่งมันเป็น Limited Edition รู้สึกผลิตขึ้นมาแค่100ตัว ด้านหลังคอก็จะมีโมเดลเขียนว่าเป็นตัวที่เท่าไหร่ ไม่บอก ฟีเจอร์คร่าวๆเนี่ยก็อย่างที่บอกไป body เป็นbasswood ไม่มีไม้ top ทำสีเป็น solid body ทั้งตัวนะครับผมคอเป็น plain maple 3 ชิ้น มี reinforce เป็น maple 3 ชิ้น แล้วก็มี reinforce ไว้ แล้วก็ไม้ fretboard ก็จะเป็น maple เหมือนกัน คือเป็นคอขาวล้วนมาเลยนะครับ fret stainless inlay tiger สวยงามนะครับ Year of Tiger ตัวนี้นะครับสวิตช์5ทางครับ1 volume 1โทนนะครับอะไหล่หัวตัดก็จะเป็นของ Leeky เลยนะฮะปิกอัพก็เป็นของ Leeky เหมือนกันประมาณนี้ครับ Spec คร่าวๆไอ้ Leeky หัวตัดเนี่ยเราเคยรีวิวกันไปแล้วเมื่อประมาณปี 2 ปีที่แล้วแต่ตัวนั้นจะเป็น X25 เลยก็คือ full option roasted maple ไม้ top เป็น flame นะครับผมสวยงามสวิตช์5ทาง configuration คล้ายๆกันนะครับoption ไม่ใช่ option อะไรไอ้พวก unit ตัว bridge ก็จะใช้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะลองกับ Quad Cortex นะครับผมจิ้มตรงเข้าไปเลย เสียง clean เป็น Lone Star 100 วัตต์นะครับผมเสียงแตกเราจะใช้แอมพิจอนนะฮะประมาณนั้นเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวจะเล่นจากตัว bridge ขึ้นไปตัว neck เลยนะครับ เดี๋ยวขอปรับ ครับผมเดี๋ยว จะรีวิวจากแก๊ก1นะครับ ซึ่งเป็นตัว bridge ขึ้นไปถึงแก๊กหน้าเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะบอกระหว่างนั้นว่าไอ้แก๊ก2 3 4เนี่ยว่ามันทำอะไรบ้าง นะครับผมอันนี้เริ่มจากแก๊กที่1นะครับเป็นแก๊กตัว bridge นะครับผมแล้วก็แก๊กถัดมานะครับแก๊กถัดมาเนี่ยจะเป็นการผสมคอยระหว่าง bridge ตัวใน นะครับตัวนี้ กับ neck ตัวนอก นะครับผม ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น full humbucker 2ตัวนะครับผม ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นneck single coil อย่างเดียว ซึ่งก็เป็นตัวนอกต่อ single coil นะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัว neck full humbucker นะครับ เดี๋ยวเทียบเสียงกันดู ประมาณนี้ครับผมกับเสียง clean ผมว่า เสียง clean ของปิกอัพ Leeky เนี่ย ถ้าเรา roll tone มันลงมาหน่อยเบอร์7เบอร์8เนี่ย ทุกแก๊กเลย จะได้ความ balance ขึ้นมาหน่อยนะครับ ผมว่าปิกอัพ Leeky เนี่ยมันมี ย่านพวก upper mid mid high ที่มันค่อนข้างจะหึงมาก แล้วเป็นจุดที่ทำให้ปิกอัพมันฟังเรารู้สึกมันค่อนข้างแข็ง นะครับผมส่วนเวลาตัดคอยผมว่า ค่อนข้างจะได้ character ที่ บางหน่อย แต่พวกนี้มันช่วยได้ด้วยการแบบใช้พวกคอมเพรสเซอร์อะไรนู่นนี่นั่นวิธีการต่อเอฟเฟกต์นะครับผม คือเวลาแบบเทียบกันระหว่างตอนตัดกับตอน full humbucker แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมว่าจุด ปิกอัพของ Leeky นะครับผม sound ของ Leeky เนี่ย overall เนี่ยมันดีถ้าเรา roll พวก tone knob เนี่ยกลับไปสักเบอร์7เบอร์8มันจะได้ความ balance ขึ้นมาหน่อย เพราะถ้าเปิดเต็มเนี่ยมันจะค่อนข้าง โดยเฉพาะพวก Pick up Bridge เนี่ยที่มันจะ ประมาณนี้ครับกับเสียง clean นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเสียงแตก เดี๋ยวเรารีวิวเสียงแตกหนักกันไปเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวพวกแบบเสียง crunch เสียงอะไรที่เราแบบพอจะหมุนได้ก็เป็นโทน overall ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน อันนี้จะเป็นแอมพิจอนนะครับผมตัวใหม่ Quad Cortex 2.0 เพิ่งอัพมาก็คือMesa Boogie รุ่น Signature ของ John Petrucci นะครับ ก็ base จาก 2C Plus นะเสียงแตกเขา นะครับผมเดี๋ยวผมจะ boost มันด้วยBoss SD1 เหมือนเดิมนะครับ ผมจะไล่จาก bridge ไปneck ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นแก๊กผสมนะครับ ระหว่างตัวในตัว bridge กับ outer coil ของตัว neck ถ้า volume ลงมาไอ้ไม่ใช่ volume <laughs> โทน ทั้งตัว bridge เลย จะได้ความ balance ขึ้นมาปิกอัพมันค่อนข้างยั่นแหลมค่อนข้างจะแบบจิกมาก นะครับ มาแก๊กต่อไปเป็น full humbucker 2อัน นะครับผมตัวไปก็เป็นต่อไป <laughs> เป็นตัว neck ตัดคอย ลอง low volume ลงมาหน่อยนะครับผม แล้วก็เป็น neck humbucker นะครับ เปิด volume เต็ม ผมว่าเอาโทนลงมาสักเบอร์ 5 เลยตัวนี้ เทียบกับเปิดโทนเต็มนะ ผมว่า low เอาโทนมาสักเบอร์ 5 เนี่ยมันจะ balance เลย นะฮะ ผมว่าโดยรวมปิกอัพค่อนข้างมีความแรง แบบ hot อยู่อะ hot แล้วก็ ย่านแหลมมีความแบบ กัดหน่อย ค่อนข้างมีแบบ harmonic พวกแบบ pick กระแทกอยู่พอตัวนะฮะผมว่าถ้า EQ ตัดนิดๆหน่อยๆเนี่ยแต่งหน่อยๆ มันค่อนข้างโอเคเลย นะครับผม ลองแล้วมันแบบ crunchy หน่อยไหม หาก้อนแตกมา boost ตัว Lone Star OCD แล้วกันที่ใช้อยู่ประจำ นะฮะ ลองเอา volume ออก ตัดคอยตัว neck ครับ เอา volume เอาโทนออก ประมาณนี้ครับผมกับโทนของ Leeky นะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกัน ก่อนอื่นนะครับผมต้องพูดถึง shape มันก่อนนะฮะ อย่างที่เห็นสายจึกอยู่เนี่ยตำแหน่งของรูแจ็คอะฮะ มันทำให้เราเล่นท่านี้ไม่ได้ไง ท่านี้ ไอ้ผมไม่ได้พูดถึงท่า classical แบบนี้นะ ผมพูดถึงท่านี้ ท่าที่แบบทำให้มือซ้ายของเรามัน ergonomic ตามสรีระมนุษย์นะครับผมอย่างพวก Strandberg พวกนี้มันจะทำได้เพราะว่ารูแจ็คมันอยู่ฝั่งนี้แทน นะครับผมว่าตำแหน่งรูแจ็คถ้าเปลี่ยนเนี่ยจะ ทำให้เรามีอิสระในการเล่น ขึ้นได้เยอะขึ้นนะฮะ มันตอนนี้คือแบบกีตาร์มันเล่นได้แค่ท่านี้ หรือไม่คุณก็ต้องเสียบลงมาอย่างนี้ นะครับเป็นท่าแบบ classical stance หรือว่า ท่าธรรมดา นะครับผมซึ่งบางทีเนี่ยผมว่าท่านี้มัน ergonomic กว่าไงกับแขนซ้าย เสียงเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไป overall ก็คือ pickup มันค่อนข้างมีความแรงนะฮะ แรงแล้วก็ ผมว่ามันต้องบอกว่ามันเป็นแบบยังไงพอมันแรงปุ๊บย่านเบสมันค่อนข้างมีความ flat บางทีถ้าเรา expect ว่า อยากได้ pick up เสียงสไตล์อุ่นๆอย่างเงี้ย มัน จะไม่ตอบโจทย์ตรงนี้ pick up มันค่อนข้างจะ characterless ในเชิงของพวกแบบ pick up neck ที่คุณต้องการแบบความอุ่นต้องการความเด้งอะไรพวกนี้นะครับผม Leeky เสียงมันจะค่อนข้างแบบ Flat มาเราก็มาเอาสัญญาณทางด้าน high ครับ พวก harmonic พวก picking พวกอะไรพวกนี้สัญญาณจะโกยมาอยู่ช่วงนี้เยอะนะครับผมอย่างที่ผมบอกว่าอยากให้ปิกอัพมัน balance ขึ้นมาหน่อย คุณต้องปิดโทนมันลงมานิดนึงเพื่อให้ย่านเบสพวกไอ้ย่านแหลมเนี่ยพวก harmonic เนี่ยมันถูก cut ออกมาหน่อย แล้วเวลาคุณเล่นมันจะมีแบบ ความ balance มากขึ้นนะครับผม หรือไม่ก็เราลองจัด EQ หลังจาก PM เราดูนะครับผมอาจจะได้ย่านเสียงอะไรที่มัน balance overall ผมว่ามันก็โอเคครับผมกับกีตาร์ตัวนี้นะฮะ งานเนี่ยโอเค ตัวนี้น้ำหนักไม่เยอะด้วยครับค่อนข้างเบาผมถือมือเดียวอย่างนี้ยังได้เลย มันมี balance ของน้ำหนักมันอยู่นะ เวลา ห้อยสายสะพายยืน ผมว่า cut จอยตรงนี้ค่อนข้างจะมันดูเหลี่ยมนะ แต่ว่าเวลาจับเนี่ยมันค่อนข้าง access คอได้ง่าย ถ้าเทียบกับ Strandberg รุ่นเก่า ผมว่า access คอตัวนี้ล้วงง่ายกว่า แต่ถ้าเป็น Strandberg รุ่นใหม่ครับถ้าเป็นที่เป็น NX ขึ้นมา ผมว่า Strandberg อ่ะน่าจะดีกว่า ตามความรู้สึกตามประสบการณ์ที่ลองมานะ แต่ผมว่าถ้าเทียบกับ Strandberg รุ่นเก่าๆ ที่มันยังไม่มีการตัดจอยตรงนี้ให้ อันนี้ค่อนข้างจะ plus กับ Leeky มากก็คือการล้วงมันจะล้วงได้ อิสระกว่า คือเราเคยพูดถึงมันแล้วตอนที่เราลอง X25 นะครับ ผมว่าเรื่องเสียงเนี่ย ถ้าไม่ได้เอามานั่ง AB เนี่ยอาจจะไม่ได้หนีกันมาก เพราะว่า character pickup มันมา hot มันมาค่อนข้างแบบ hot มาก มันมาค่อนข้างแรง มันกินพวก character ส่วนอื่นไปเยอะปิกอัพมันมาแรงมา hot ส่วน Extra ที่เราจ่ายไปกับ 25 เนี่ย มันจะมาพวกกับ S พวก add on ที่เราเพิ่มมันมามากกว่า อย่างเช่นแบบ อ่ะคอเป็น roasted มันดูหรูกว่านะฮะสีเข้มแล้วก็เราสามารถสั่งสีได้ในตัวแบบ 25 หรือ 20 อะไรพวกนี้นะครับผมหรือว่าถ้าคุณเป็น 26 คุณก็จะมี เล่นเป็นพวกแบบ exotic wood เลย ประมาณนี้ครับผมกับ Leeky X10 Tiger Edition นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็ ใครอยากถามเกี่ยวกับกีตาร์ตัวนี้หรืออะไรก็พิมพ์คอมเมนต์หรือว่าเข้ามาคุยกันใน Discord ได้นะครับผมแล้วก็ใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับกับ คลิปนี้ Tonehub Tiger X10 Leeky Tiger X10 Leeky X10 Tiger Edition ครับผมก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ